น้องฟินทำอะไรอยู่คะ
ส่องเหรียญค่ะ
ส่องเหรียญเหรอไหนดูซิเหรียญอะไร
เหรียญ10 บาทค่ะ
โอ้10 บาทเหรียญนี้สวยเนาะให้คนอื่นดูด้วยนี่ ข้างหน้านะ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9เนาะ ข้างหลังหรือด้านก้อยนะมีด้านหัวกับด้านก้อยนะเหรียญนะ นี่เป็นตราโอ้มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลย นะมีอะไรบ้างครับน้องฟินยืนตรงใกล้ๆกล้องหน่อยจะได้อธิบายถูกเป็นเหรียญ10
ค่ะ
บาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่ 9เนาะ เขาเรียกผลิตปีอะไรคะเนี่ย ไหนลองส่องดูสิ
พ.ศ. 2530ค่ะ
2530เนาะเป็นเหรียญทรงนำชนบทให้วัฒนา นะ
อืม
ก็คือเกิดการพัฒนานะเป็นเหรียญให้คนดูหน่อยเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการทรงนำชนบทให้วัฒนา ด้านหน้าเป็นรูปอะไรคะ
รูปในหลวง
กลางเหรียญเป็นรูปอะไร
กลางเหรียญ
เนี่ยตรงกลางเหรียญวงกลมตรงกลางเป็นรูปอะไรคะ
อันนี้รูปในหลวงเปล่า
รัชกาลที่ 9เนาะ
ใช่
ท่านทำอะไรอยู่
ท่านกำลังมอบอะไรให้คนสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่ท่านกำลังคุยกับประชาชนค่ะ
อ้าวเหรอ
มีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรอย่างใกล้ชิดนะ
มองไม่ค่อยชัด อืม
ในการ อันเนี้ยน้องวินเกิดไม่ทันเนาะ สมัยก่อนในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยท่านก็จะเสด็จพระราชดำเนินไป ดูโครงการในชนบทมากมายเนาะในหลวงรัชกาลที่ 9มีโครงการในชนบทมากมายน้องฟินรู้ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะพอดียังไม่ได้ค้นหาเลยค่ะ
เหรอคะ เหรอเราต้องหานะเราจะได้รู้ว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยนะ ท่านทรงงานเยอะมากๆนะเกี่ยวกับการพัฒนา ชนบทแล้วก็การช่วยราษฎรเนาะ อันนี้เนี่ยด้านขอบเหรียญเขียนว่าอะไรบ้างคะ ขอบเหรียญเขียนว่าอะไรบ้างคะนี่
ขอบเหรียญเหรอ
เขียนว่าอะไรบ้างคะเขียนว่า
เหรียญ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มี มหาภูมิพลอดุลยเดช
มหา รัชกาลที่
9
ข้างล่างมีข้อความว่า
ประเทศไทย
<laughs> เรามาดูด้านหลังบ้าง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ด้านหลังค่ะนะกลางเหรียญมีเครื่องหมายของสถาบันอะไรคะ
สถาบัน อะไร
เทคโนโลยีแห่ง
เทคโนโลยี แห่งเอเชีย
ด้านล่างมีข้อความบอกราคานะคะแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษว่าอ่านออกไว้เนี่ย <laughs> น้องฟินอ่านออกไหมคะ Outstanding Leadership in Rural Development นะก็คือ
อ๋อมัน
การเป็นผู้นำในการพัฒนาชนบทนะครับ
อืม
นะ ขอบวงเหรียญเนี่ยมีข้อความว่าเฉลิมพระเกียรติในการทรงนำชนบทให้พัฒนา ข้างล่างเขียนว่า เขียนวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่
20ไหม
27 กรกฎาคม
ฮะ 20ป่ะ ไหนลองส่องดูสิเขียนวันที่เท่าไหร่แน่
21อะไร
20ป่ะหรือ 21ไหนขอดูสิเอ๊ะทำไมมองเป็น20อ้าว21จริงๆด้วย
21 ค่ะ อืม
เป็นเขาเรียกอะไรตัวเลขไทยนะ21กรกฎาคม2530เส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่
เสร็จ
32มิลลิเมตรนะ3เซน2 ขีดนะ
อ่า อ่า
น้ำหนักประมาณ15กรัมนะ
อ่า
ก็ ขอบนอกเป็นเฟืองจักรนะเหรียญตัวนี้ขอบนอกเป็นเฟืองจักรนะครับนะ
แล้ว อืม
ราคา10 บาท
อืม
อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะน้องฟินจะขายเหรอ
ไม่ค่ะเพราะว่าเราต้องเก็บไว้ดูค่ะ
เก็บไว้ เป็นที่ระลึกนะจน
ได้
ชั่วลูกชั่วหลานนะ
อืม
แล้วน้องฟินจะต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องอะไรนะคะเมื่อกี้เราตกลงกัน
เรื่องเหรียญค่ะ
เรื่องเหรียญแล้วก็เรื่อง พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่า ท่านทำอะไรบ้างในอดีตนะน้องฟินเกิดไม่ทันน้องฟินเกิดทันไหม
ไม่ทันค่ะเพราะ
ไม่ทัน
ว่าเกิด2559ค่ะ
อ๋อ2559อ๋อ
ใช่
โอเคนะน้องฟินจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ <laughs>